One News ตรงไปตรงมา
คดีฆาตกรรม 2 นักท่องเที่ยวบนเกาะเต่าจังหวัดสุราษฎร์ธานีนั้นเป็นคดีครึกโครม สั่นสะเทือนกระบวนการยุติธรรมของไทย และรวมถึงภาพลักษณ์ด้านการท่องเที่ยวของไทยมากที่สุดในปี 2557 นะครับ เพราะว่าเกิดคำถามตามมามากมายเกี่ยวกับข้อแรกก็คือ มาตรการดูแลความปลอดภัยนักท่องเที่ยวที่มาท่องเที่ยวในประเทศไทย ตลอดจนคำถามที่ว่าจำเลยชาวเมียนมาทั้งสองคนนั้นเป็นคนทำจริงหรือไม่ และวันนี้ศาลก็มีคำพิพากษาออกมาเป็นเช่นนี้นะครับในคืนนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปย้อนคดีนี้กันอีกครั้ง ติดตามจากรายงานครับ
14 กันยายน 2557 หาดทรายรีที่เคยเงียบสงบบนเกาะเต่าจังหวัดสุราษฎร์ธานี ก็ถูกท้าทายด้วยคดีฆาตกรรมอันครึกโครมคดีหนึ่ง บนหน้าประวัติศาสตร์การท่องเที่ยวไทย ฮันนาวิกตอเรียวิทริสและเดวิดวิลเลียมมิลเลอร์สองนักท่องเที่ยวอังกฤษถูกฆาตกรรมอย่างสยดสยองอยู่ริมชายหาด ตามใบหน้าและร่างกายถูกทุบด้วยของแข็ง และที่น่าตื่นตระหนกมากกว่า คือตำรวจพบคราบอสุจิของผู้ชายอย่างน้อย3คนในตัวของทั้งสอง ตำรวจเกาะพะงันและเจ้าหน้าที่วิทยาการลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุอย่างละเอียด ไม่พบอาวุธที่ใช้ทำร้าย พบเพียงคราบเลือด ก้นบุหรี่ เสื้อผ้ารองเท้าแตะและถุงยางอนามัย ทั้งหมดถูกนำกลับไปตรวจหา DNA หาตัวคนร้าย แรงงานต่างด้าวบนเกาะสมุยถูกนำตัวมาเก็บ DNA ไปตรวจเปรียบเทียบ แต่ไม่ตรงกับวัตถุพยานที่พบในตัวผู้เสียชีวิต การตรวจสอบเหตุการณ์ย้อนกลับจากจุดเกิดเหตุเพื่อหาตัวคนร้ายกระทำซ้ำแล้วซ้ำเล่า เวลาที่ล่วงเลยไปตำรวจไทยยิ่งถูกกดดันจากทางการอังกฤษเข้ามาติดตามความคืบหน้าคดีอย่างน้อยถึง3ครั้ง ระหว่างนี้ตำรวจขอตรวจ DNA แรงงานต่างด้าวทุกคนบนเกาะเต่าใหม่ ไม่นานก็พบว่าวัตถุพยานที่มีอยู่ตรงกับแรงงานเมียนมา2คน นายเวพิวหรือวินและนายซอลินหรือโซเรน ไม่นานตำรวจก็ติดตามจับกุมตัวได้ ทั้งสองให้การรับสารภาพแต่ตำรวจก็ต้องเผชิญกับวิกฤตศรัทธาครั้งใหญ่ เมื่อสื่อกระแสรองอย่างโลกโซเชียลมีเดียตั้งคำถามว่าเป็นผู้ต้องหาตัวจริงหรือไม่ สำทับด้วยการแพร่ภาพนักท่องเที่ยวหนุ่มชาวสกอตที่ออกมากล่าวหาว่าเขาถูกชายไทย2คนตามล่าพร้อมกับปรักปรำผู้มีอิทธิพลบนเกาะเต่า ไม่นานต่อมาวรพันธ์ตู้วิเชียรหรือผู้ใหญ่วอเจ้าของร้านเอซีบาร์น้องชายและลูกชายก็เข้ายืนยันความบริสุทธิ์ ด้วยการให้ตรวจ DNA ซ้ำอีกรอบโดย4สถาบันนิติเวชวิทยาผลออกมาตรงกันคือไม่ตรงกับที่พบในตัวผู้เสียชีวิต 10 ตุลาคม 2557 นายวินและนายซอกลับคำให้การในชั้นศาลยืนยันว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ สาเหตุที่รับสารภาพ เพราะถูกชุดสืบสวนทำร้ายร่างกาย บีบบังคับและขู่ฆ่า หน่วยงานด้านสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศ จึงยื่นมือเข้ามาตรวจสอบ 3 เดือนต่อมาพนักงานสอบสวนเกาะพะงันก็สรุปสำนวนการสอบสวน ส่งให้พนักงานอัยการได้ทัน ก่อนครบกำหนดฝากขังผลัดสุดท้าย มีความเห็นสั่งฟ้องนายวินและนายซอ 6 ข้อหา ประกอบด้วย หลบหนีเข้าเมือง อยู่ในประเทศไทยโดยไม่ได้รับอนุญาต ร่วมกันฆ่านายเดวิดวิลเลียมโดยเจตนา ร่วมกันข่มขืนกระทำชำเรา ลักษณะเป็นการโทรมหญิง ร่วมกันฆ่านางสาวฮันนาวิทริศเพื่อปกปิดความผิดให้พ้นจากการจับกุมและลักทรัพย์ 15 เดือนผ่านไปศาลจังหวัดเกาะสมุยก็มีคำสั่งพิพากษาออกมาในวันนี้ให้ประหารชีวิตสถานเดียว
One News ตรงไปตรงมา